โซเชียลแห่ฟังคำพูดหนิงปณิตาวิวเกือบ สี่ ล้าน หนิงปณิตาเจอมรสุมครอบครัวรอบนี้ สตรองขั้นสุดแคปชั่นฟาดแรง ไม่มีใครไม่เจ็บเท่าไม่มีตังค์ และยังบอกด้วยว่าเป็นของตายให้ใครไม่ได้หรอก เป็นได้แค่ของแซบ เรียกว่าเจอมรสุมครอบครัวหลายครั้ง แต่ครั้งนี้หนิงปณิตาถึงกับประกาศเตรียมหย่ากับสามี จินจรินเลยทีเดียว และล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้อัดคลิปใน ติ๊กต็อก โดยมีแคปชั่นว่า เป็นของตายให้ใครไม่ได้หรอก เป็นได้แค่ของแซบ และโตมาถึงเข้าใจการไม่มีใครไม่เจ็บเท่าไม่มีตังค์ ซึ่งคลิปนี้ก็มียอดคนดูกว่า สามจุดแปด ล้านวิวเข้าไปแล้ว โดยในคลิปหนิงปณิตาบอกว่า โตมาถึงเข้าใจการไม่มีใครไม่เจ็บเท่ากับไม่มีตังค์ ซึ่งในคลิปสาวหนิงออกมาพูดให้คิดว่า คนเรานะคะ จะเศร้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตต้องทำงาน เพราะยังไงชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อ เงินจะทำให้เรา smooth วันนี้คำนี้ในยุคสมัยนี้ยังไงก็ต้องใช้ปะ ทำงานค่ะ ข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยอีกว่าจินนั้นได้เพิ่มค่าสินไหมให้อีกทั้งหมด สิบ ล้าน และจ่ายสินไหมรายเดือนเดือนละ หนึ่งแสน บาทตลอดชีวิตของหนิง แต่ไปไปมาๆหนิงเริ่มรู้สึกว่าจินคงให้ไม่ได้ เพราะหนิงรู้ว่าจินคงไม่มี จึงขอทำเอกสารทางกฎหมายขึ้นมาใหม่ ขอแค่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้กับค่าเล่าเรียนของลูกก็พอ แค่นี้พอให้ได้ไหม เมื่อถามข้อตกลงนี้นานหรือยัง หนิงปณิตาพูดถึงเรื่องนี้ว่า มีการตกลงกันตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ยังไม่มีการออกมาเคลียร์ หนิงบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอแค่เรื่องบ้านและเรื่องค่าเล่าเรียนของลูกเท่านั้น เรื่องเงิน สิบ ล้าน รถเบนซ์ รถอัลพาร์ด เดี๋ยวไปหาผ่อนของตัวเองได้ ขอแค่สองอย่างก็ยังไม่มาเคลียร์ ด้านสามีและครอบครัวสามีก็ยังนิ่งอยู่ โดยหนิงพยายามขอร้องให้ออกมาจัดการเรื่องดังกล่าว